ครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกท่านนี้เลยนะฮะ ที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะครับ ได้นำรถนะฮะ เจ้าตัว Mercedes-Benz นะฮะ ดับเบิลยู ดี สองหนึ่งสาม นะครับผม อี สามห้าศูนย์ นะครับ ได้ทางทีมงานของผมนะครับทำการติดตั้ง interface และกล่อง tuner นะครับ เพื่อนำหมวดภาพและสัญญาณเสียงนะครับ มาเข้าเข้าที่หน้าจอเดิมนะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นหน้าจอเดิมที่ทาง dealer ติดมาให้รถ Mercedes-Benz เจ้าตัว ดับเบิลยู ดี สองหนึ่งสาม จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับ กับเจ้าตัว interface และกล่อง tuner นะครับ ให้ความบันเทิงเต็มที่ทีเดียวภายในห้องผู้โดยสารนะฮะ ตามมาชมกับผมเลยนะครับ ครับ ตามมาชมนะฮะ เพื่อนสมาชิกครับ ที่เพื่อนสมาชิกเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นจอเดิมนะครับที่ทาง dealer ติดมาให้นะฮะในรถ Mercedes-Benz เจ้าตัว ดับเบิลยู ดี สองหนึ่งสาม อี สามห้าศูนย์ คันนี้นะฮะจะเป็นหน้าตาแบบนี้เห็นไหมฮะอันดับแรกนะครับ ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว Interface และกล่อง tuner นะครับเราซ่อนไว้อยู่บริเวณด้านหลังคอนโซลนะครับในการเก็บงานนะครับ ผมขอบอกเลยว่าเรียบร้อยและสวยทีเดียวนะครับอ่านะครับอันดับแรกนะครับผมขออธิบายอย่างนี้นะครับเพื่อนสมาชิกนะครับ ทางทีมงานของผมนะครับ ได้ทำการเชื่อมต่อนะครับ หรือนำสัญญาณหมวดภาพเข้าไปเรียบร้อยนะฮะให้เรากดตัวนี้นะครับ ตัว back กลับนะฮะเนี่ยกดค้างไว้นะครับ แล้วก็มาเห็นไหมครับสวิปมาเป็นหน้าจอเขาเลยนะครับ เพื่อให้ความบันเทิงนะครับ ผมถ้าผมจะเปรียบเทียบให้เพื่อนสมาชิก แล้วเห็นภาพเลยกล่อง tuner เราเปรียบเทียบเหมือนกล่องดิจิตอลนะฮะที่เราดูทีวี ให้ความบันเทิงทุกวันนี้นะครับที่บ้านเรานะครับ ผมเปิดเสียงนะครับ
งานนี้ทีมที่คว้ารางวัลชนะเลิศ สุดยอดนวัตกรรมสื่อการเรียนรู้การตลาดท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบและได้รับเงินรางวัลมูลค่า
นะฮะ นะครับ ตรงนี้นะครับ ทางทีมงานของซาวด์เรามีรีโมทนะครับตรงนี้ให้กับลูกค้านะครับ
หนึ่งแสนบาทพร้อมโล่รางวัลได้แก่ทีม Hygienic Tourism ที่นำเสนอเว็บไซต์และชุดเครื่องมือ Toolkit ที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยระดมความคิดในการแก้ปัญหา
เพื่อความสะดวกสบายนะครับในการเปลี่ยนช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับผมขอเปลี่ยนให้ดูนะครับ ผมเปลี่ยนช่องสามสิบสี่
และกระ
สนุกอะตลกแล้วเขา
ตลกดี
นะฮะ
อยู่แล้วเขามีความสุข
อืม
เพื่อนสมาชิกครับ
แค่แค่นั้นเองนะเพียงแค่นั้นเองไม่ได้แบบว่าพิเศษอะไรมากเลย
เห็นไหมครับ ตรงนี้สามารถ control พวงมาลัยได้
ทำไมเขาไม่ชอบ
นะครับปรับเสียงทุกอย่างนะครับ ที่เพื่อนสมาชิกใช้อยู่นะครับในรถ Mercedes-Benz เจ้าตัว ดับเบิลยู ดี สองหนึ่งสาม คันนี้นะครับ ทุกอย่าง option นะครับ เราสามารถใช้งานได้ปกติและเหมือนเดิมทีเดียวนะครับเห็นครับ ภาพตรงนี้สวยทีเดียวในการเปิดเสียงนะ
พิเศษที่เขาเขารู้สึกแล้วเขาเกิดวันที่สองวันจันทร์
นะฮะภาพคมชัดอ่าผมผมลองเปลี่ยนช่องอีกนะฮะดูนะครับ
อ่าเรามีตัวเลขเข้ามาแล้ว
สองวันจันทร์บอกสัญญาณว่าเขาเรื่องอารมณ์เรื่องความรู้สึก
เป็นซี
เห็นไหมครับสะดวกสบายที
พี
อ่า
เดียวนะฮะ
แล้วคือมันจะอ่อนแรงแต่
อ่า
หมดเลย
นะครับ
ใช่
ใช้ได้อะไรบ้าง
แขนข้างนี้ค่ะ
นี่นะฮะนะเพื่อนสมาชิกครับ
มันมันจะถนัดข้างซ้ายอย่างเดียว
ผมได้เข้าเกียร์ถอยนะฮะ
ขาก็จะหนักถนัดข้างซ้าย
ภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้น guideline นะครับกล้องเห็นไหมฮะ
โอเคแล้วจาล่ะครับ จานี่คือพิการได้ไงครับ
เห็นนะเส้นโค้งทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ
อุบัติเหตุ
อ่านะฮะนี่เพื่อนสมาชิก
อ๋อประสบอุบัติเหตุทั้งร่างกายของคุณจาเองเนี่ยอะไรที่ใช้งานได้อยู่ตอนนี้
เห็นไหมครับสวยทีเดียว ครับ
ซีก
ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกเข้าใจไปพร้อมๆผมนะฮะในการติดตั้งเจ้าตัว interface และกล่อง tuner
ซีกซ้ายเหมือนกันซีกซ้ายซีกซ้ายเหมือนกันทั้งคู่เอาแล้วเรามาขายของนี้กันได้ยังไงอ่ะ
ทุกอย่างนะครับใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ
ก็ด้วยความว่าหนูเป็นคนชอบกินชาเย็น
นี่เข้าเกียร์ R นะครับผมกด
เออ
ครับผม
เขาก็จะพาหนูไปซื้อไปซื้อไปซื้อใช่จนบอกว่าเออเราจะมาซื้อให้
ตอนนี้นะครับผมกด P นะฮะ เห็นไหมครับ ก็ sweep มานะครับให้ความบันเทิงอย่าง
เสีย
เสียตังค์ทำไมอ่า
ต่อเนื่องนะฮะ
ใช่ก็เลย
ปึ๊บอ่ากดปิดนิดนึงอ่านะครับ ตรงนี้นะฮะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในรถ Mercedes-Benz เจ้าตัว ดับเบิลยู ดี สองหนึ่งสาม อี สามห้าศูนย์ คันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งดีๆนะครับ เหมือนเพื่อนสมาชิกท่านนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับ มาที่ร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์จะมีทีมงานติดตั้งงานดีๆ แบบนี้ให้กับท่านนะครับ ช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ